สวัสดีค่ะ วันนี้มาขอบคุณนะคะสำหรับเจ้าภาพที่ร่วมกันทำสีของพระพุทธรูปสามองค์นะคะ ที่แม่ตะวันเคยเอาออกให้ดูแล้วนะคะ ว่ามีองค์ไหนบ้าง มีพระพุทธชินราช มีพุทธโสธร มีพระพุทธรูปปางประทานพรนะคะ แล้วก็องค์ล่าสุดที่เอามานี้คือ พระแก้วมรกตค่ะ องค์สีขาว แต่ว่าคงต้องลงสีขาวใหม่ เดี๋ยวแม่ตะวันจะเอามาให้ชมนะคะ ว่าเป็นสีขาวแบบไหนนะคะ ส่วนสามองค์นั้นได้ทำไปแล้วนะคะ ก็ทำแบบเท่าที่เรามีนะคะ แม่ตะวันจะเป็นคนออกสีออกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ปิดการรับไปแล้วนะคะ ส่วนช่างนั้นก็เป็นช่างกันเองอะค่ะ เราก็ช่วยเหลือกันนะ น้องเขาเป็นคนเคยเป่าทรายอะค่ะ เป่าทรายในกระจกที่เป็นรูปร่างต่างๆอะนะคะ เขามีความละเอียดอ่อนในเรื่องนี้ แล้วก็เมื่อก่อนนี้น้องก็ทำให้องค์ดำนะคะ องค์ดำที่เราเอาไปพระพุทธรูปองค์ดำที่นาเชือก ทีนี้พอมาทำสามองค์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ตะวันจะแจงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งหนึ่งสำหรับเจ้าภาพทุกท่าน แล้วก็ขอให้เจ้าภาพทุกท่านได้ตรวจรายชื่อนะคะ เผื่อการตกหล่น เพราะว่าไม่อยากติดกรรมค่ะ มันเป็นเรื่องของบุญนะคะ เราไม่อยากติดกรรม ส่วนอันไหนที่ขาดเหลือแม่ตะวันก็จะเป็นคนเป็นหลักในการออกนะคะ ก็ถือว่าเป็นกำลังอะค่ะ ไปขนเองนะคะ เคลื่อนย้ายเองอะไรเอง แล้วก็รวมไปถึงการที่จะนำไปถวายสู่วัดในถิ่นทุรกันดารด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือเราเป็นคนออกทุนตรงเนี้ยสำหรับถือว่าเราได้ทำบุญร่วมไปด้วย องค์พระเราก็ออกด้วยนะคะ แล้วก็เป็นผู้จัดการอะไรต่างๆให้นะคะ เป็นการต่อยอดบุญอย่างหนึ่ง บุญอะไรเราก็ทำกันมามากแล้ว แต่บุญสีพระเพื่อที่จะทำให้เป็นองค์ใหม่นั้น เคยทำกันบ้างหรือยังคะ ก็ลองดูนะคะ เหมือนที่เด็กเลี้ยงควายอะค่ะ เขาไปเลี้ยงควายใช่ไหม แล้วเขาก็ไปเจอพระพุทธรูปดินเผาอะค่ะ ดินนะคะ นิ้วหักใช่ไหมคะ เขาก็เอาดินนะคะ มาปั้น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 มาต่อนิ้ว ต่อมาพอตายแล้วเขาก็ไปเกิดบนสวรรค์นะคะ ที่สามารถชี้นิ้วเป็นนิ้ววิเศษได้ค่ะ มีอำนาจนะคะ นี่คืออานิสงส์ของการช่วยให้พระพุทธรูปกลับมาเหมือนเดิมนะคะ เราอย่าไปตกใจว่าพระหักพระอะไรไม่กล้าเก็บไว้ในบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ มันอยู่ที่ใจของเราว่าเรานับถือท่านยังไง เหมือนคนดีอะค่ะ เรายังเอาไว้ได้ พอคนป่วยแล้วเราจะหามไปทิ้งอะ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ เราก็มาบูรณะปฏิสังขรณ์ท่านทำใหม่ให้มันดีขึ้นนะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะสำหรับเจ้าภาพทุกๆท่าน ทุกๆเรื่องที่แม่ตะวันบอกบุญมา และทุกๆคนที่ร่วมมาโดยตลอด ขออนุโมทนาบุญด้วยใจจริงๆนะคะ ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองทุกๆคนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับบุญใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ